มาประชุมที่เขาใหญ่นะคะ แวะกินข้าวที่มิดวินเทอร์เขาใหญ่ค่ะ ไม่เคยมาตอนกลางวันเลยนะเนี่ย ปกติมากินแต่ตอนกลางคืน ทางเขาล้านนะคะ เขาล้านไม่ใช่เขาล้าน มาบ่อยร้านนี้ เพราะว่าประชุมที่นี่บ่อย ค่ะ คืออะไรเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้
กินหญ้าก่อนเลยเหรอไม่ใช่กินผัก
ใช่
ค่ะ
มาตั้งไกลกินผัก
เอออย่างอื่นล่ะ
สั่งสเต็กไปแล้ว
อาหารมาแล้ว อ๋อสเต็กน่ากินมาก
อืม ถนนอ๋อถนนอยู่ข้างบน
สลัดก็น่ากิน
อ๋อถนนอยู่ข้างบน
สเต็กนะคะ มีสองซอส ซอสแจ่วมะขาม กับอะไรน้ำเกรวี่เหรอคะ
เกรวี่
อันนี้ เลือกไม่ถูก ปกติกินแต่เนื้อจิ้มแจ่ว
เนื้อจิ้มแจ่ว
อาหารเที่ยงวันนี้ อันนี้ rocket ใช่ไหม
อันนี้ rocket ใช่
ชอบมาก rocket
อันนี้เป็น tenderloin ของในตัววากิวของญี่ปุ่น
อืม
อันนี้ tenderloin วากิวญี่ปุ่น
สลัด rocket ของโปรดเลย
อืม เอ๊ะทำไมแต่ละคนมันชักจะโรคเยอะเว้ย
บานอฟฟี่ที่นี่อร่อยมาก signature นะเนี่ย
เหรอ
ใช่ค่ะ ทอฟฟี่บานอฟฟี่ รวมของหวานค่ะ อันนี้ซอเบ มะม่วง
น้ำปลาหวาน
ดูซอเบมะม่วงน้ำปลาหวาน
จะเป็นยังไง
มันเข้ากันตรงไหนอะเราเคยกินแต่มะม่วงน้ำปลาหวาน แต่อันนี้เป็นไอศครีมกับน้ำปลาหวาน
ยังงงอยู่ เออ
อ่ะ ลองดูค่ะ
ต้องลองชิมดู
กินเสร็จแล้วนะคะ เกลี้ยงหมดทุกอย่างไม่เหลือ กินเสร็จแล้วนะคะ ร้อนมากตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินที่ดุสิตดีทูค่ะ ถึงแล้วนะคะอีก 200 เมตร ดุสิตดีทู เขาใหญ่ค่ะ พักที่นี่ค่ะ
แยกข้างหน้านะครับเลี้ยวขวาคาราบี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ มาจอด drop ของตรงนี้ก่อนได้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเดินหน้าชิมุมด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ คนสวย <laughs> จ้าเอ๋ เขาบอกว่าเข้าห้องได้หลังบ่ายสาม
ใช่บ่าย 3เลย
มาเช็คอินนะคะ แต่ว่าเข้าห้องได้อีกทีบ่ายสามหลังบ่ายสาม โชคดีมากได้ห้องพอดี นี่กลางคืนหนาวมากไหมอะ
ค่อนข้างเย็นอยู่ครับพี่
โอ้แต่กลางวันก็ร้อนพอสมควรเนาะ
กลางวัน ร้อนร้อนอยู่ครับแต่ว่าจะหนาวช่วงกลางคืนแล้วก็ช่วงเช้าเลย
อืม เช้าเช้านี้น่าจะสัก10 11มั้ง
ประมาณนี้ครับ
<laughs>
เลี้ยวซ้ายนะครับ
ไม่ไปด้วยกันเหรอ
ไม่เป็นไรครับพี่
ชั้นสามเนาะ
ครับ
มืดตึ๊ดตือชั้นสามค่ะ ถึงห้องพักแล้วค่ะ ดุสิต D2 เขาใหญ่ค่ะ เตียง เอ้ยมีอ่างอยู่ข้างๆเตียง นอนสองคนกับ roommate คุณแอนนะคะ คุณแอนกำลังเดินทางมาจากกรุงเทพ